คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคาย และมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ และคลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความรู้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ไอ้สัส อย่าพูดคำนี้กับกูแบบนี้นะ
มาต่อกับ episode ที่สองหลายๆคนเรียกร้องกันเข้ามา แม่กำลังมันส์มือกันอยู่ละสิ เพราะว่า อี พี แรกเนี่ยลุมด่าตุ๊กตาแอดเยอะเลยทีเดียว งั้นวันนี้แอดมีตุ๊กตาตัวใหม่มา
อีระยำ อีอัปรี อีสารเลว
งั้นไปดูกันเลยดีกว่ากับ ยี่สิบ คำด่าแบบผู้ดี คำด่าที่ไม่มีคำหยาบ อี พี สอง ผู้ดีเขาไม่ใช้คำหยาบคายนะนะ จะมีอะไรกันมั่ง ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ เอส พี วาย ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย My teeth are brighter than your future. <clears throat> ฟันของเราเนี่ย สว่างกว่าอนาคตแค่อีกนะเนี่ย อืม แม่คำแรกก็หนึ่งแมทเข้าให้
มึงด่ากูเหรอ
มึงด่าตุ๊กตาหนูเจ๊
Keep rolling your eyes. Maybe you'll find the brain back there. อืม ไหนลองกรอกตากลับไปสิ เผื่อว่าจะเจอสมองของตัวเองบ้าง หวังว่าจะเจอนะ อืม
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จะไปรู้ได้ไงไม่รู้ผมจะไปรู้เหรอ
Oh, this is why people talk about you behind your back. แม่ก็เพราะอย่างนี้สินะ คนถึงได้นินทาแกลับหลังเนี่ย
มึงด่าตุ๊กตา
ด่ามึงแหละ
Somewhere in the world, there is a tree that working really hard to produce the oxygen that you waste. รู้หรือเปล่าว่ามันมีต้นไม้สักแห่งบนโลกนี้กำลังทำงานอย่างหนัก เพื่อผลิตออกซิเจนมาให้คนอย่างมึงเนี่ย สงสารต้นไม้เหล่านั้นบ้าง
อ๋อมึงด่าตุ๊กตา
ด่ามึงแหละ
อ้าว
I am not saying I hate you. I am saying if you hit by the bus, I would be driving that bus. นี่เราก็ไม่ได้พูดเลยนะว่าเราเกลียดแกนะ เราไม่ได้เกลียดแกหรอก แต่ถ้าจู่ๆเกิดรถบัสชนแกเนี่ย กูนี่แหละคือคนขับ แม่ไม่เกลียดเลย ไม่เกลียดจริงๆ If you're gonna be two-faced, at least make one of them pretty. ถ้าหากว่าแกจะเป็นคนสองหน้านะนะ อย่างน้อยก็ทำสักหน้าให้มันสวยได้ไหมอ่ะ คือน่าเกลียดทั้งสองเลย แม่แรงจริงๆ You are so fake. Even China denied to make you. แม่เจ้า นี่มันแรงจริงๆ เขาบอกว่า แกเนี่ยมันเฟกมากๆ ปลอมเปลือกสุดๆ แม้กระทั่งประเทศจีนยังปฏิเสธว่าไม่ได้ผลิตแก แม่สุดปะล่ะ
ทำเพื่อประชาชน ทำเพื่อประชาชน ทำเพื่อประชาชน
อันนี้ง่ายๆ สั้นๆ Okay, first of all, brush your teeth. อันดับแรกก่อนเลยก่อนที่จะพูดเนี่ย ไปแปรงฟันเนอะ It's better for people to think you are an idiot than you open your mouth and prove them right. อือหือ อันนี้ก็ไม่หน่อยนะ มันจะดีกว่านะ ที่คนจะคิดว่าแกโง่ ดีกว่าแกอ้าปากพูดและพิสูจน์ว่าสิ่งที่พวกเขาพูดเนี่ย มันเป็นความจริง คือแกโง่จริงๆอ่ะ ไม่โง่ได้ยังไงน้ำท่วมให้สวดมนต์ก่อน
มึงด่าตุ๊กตา
ด่ามึงแหละ
I am not saying that I hate you. I hope you have your period in a shark aquarium. ก็ไม่ได้เกลียดหรอกนะ แต่ขอให้เมนแกมาในบ่อฉลามก็แล้วกัน อืม แต่ตุ๊กตาแอดเป็นตัวผู้ไม่น่าจะมีเมนหรอกนะ I envy people who haven't met you. เราก็อิจฉาผู้คนที่ไม่เคยเจอแกจริงๆนะ แอดก็อิจฉาจริงๆ อิจฉาประเทศที่ไม่ได้มาเจอคนแบบ แบบตุ๊กตาแอดเนื้อเนื้ออืม I don't know why you paying hard to get when you are so hard to want. เราไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าทำไมแกเล่นตัวให้ยุ่งยาก ในเมื่อมันยากมากที่จะมีคนเอาคนแบบแกเนี่ย คือไม่ต้องเล่นตัว เจ็ดปีแล้วออกไปได้แล้ว
มึงด่าตุ๊กตา
ด่ามึงแหละ
แอดว่าตุ๊กตาของแอดนะ อยู่มาด้วยเจ็ดปีเจ็ดแปดปีแล้วแหละตุ๊กตาตัวนี้ Whoever tell you to be yourself simply couldn't give you worse advice. ใครก็ตามแต่ที่บอกว่าแกเป็นตัวของตัวเองเนี่ยดีที่สุด เป็นคำแนะนำที่แย่ที่สุด ฉะนั้นถ้ารู้ตัวแล้วก็ควรออกเนื้อ อย่าเป็นเลย ไม่ดี มันไม่ดีจริงๆ ออกคือ อืม
กูไม่ออก ออกไปแล้วกูจะเอาอะไรแดก
Zombie is the brain, so don't worry, you're safe. ซอมบี้เนี่ยกินสมองคนนะ แต่ไม่ต้องกังวลหรอก แกปลอดภัย เพราะว่า แปดหมื่นสี่พัน เซลล์สมองไม่น่าพอ ฉะนั้นซอมบี้มันไม่สนใจหรอกนะ แปดหมื่นสี่พัน สมองมันน้อยมากๆอ่ะ มันไม่พอจริงๆ แอดว่าตุ๊กตาแอดนะ
มึงด่ากูเหรอ
ด่าตุ๊กตา
เออแล้วไป
อืมอีเลว
ฮะ มึงด่ากูเหรอ
มึงด่าตุ๊กตาหนูเจ๊
If your brain a superhero, it would be an invisible man. ถ้าหากสมองของแกเป็นซูเปอร์ฮีโร่ มันก็คงต้องเป็นมนุษย์ล่องหนแน่ๆ เพราะไม่มีเลย แปดหมื่นสี่พัน เซลล์ไม่พอจริงๆนะครับลูกพี่ มันไม่มีเลย มันไม่พอจริงๆ No one is perfect all the times. Even God let you be born. แม่มันไม่มีใครสมบูรณ์แบบหรอก แม้แต่พระเจ้าเนี่ยก็ยังผิดพลาด ส่งแกเกิดมาเนี่ย เป็นความผิดของพระเจ้าเลยนะเนี่ย
มึงด่าตุ๊กตา
ด่ามึงแหละ
I'm sorry, I hurt your feelings when I call you stupid. I really thought you already know that. ก็ขอโทษนะที่ทำร้ายความรู้สึกของเธอ ที่บอกว่าเธอโง่ จริงๆแล้วฉันนึกว่าเธอรู้ซะอีกว่าเธอโง่นะนะ แต่ก็ขอโทษจริงๆ แม่แรงไม่หยุดจริงๆ ลูกพี่คิดได้ยังไงว่าถ้าเปิดประเทศแล้วมีปัญหาก็ปิด นี่คุณพี่คิดว่าประเทศเป็นของเล่นเหรอครับเนี่ย แหม แอดด่าตุ๊กตาแอดนะ ทั้งหมดทั้งมวลที่แอดได้กล่าวไป I am not insulting you I just describing you ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่แอดได้กล่าวไป แอดไม่ได้กล่าวคำด่าหรือว่าพูดดูถูกตุ๊กตาของแอดหรอก แอดก็แค่อธิบายความเป็นเธอเท่านั้นเอง อืม แค่อธิบายเฉยๆ
ด่าตุ๊กตา
อ๋อแล้วไป
Your birth certificate is an apology letter from Durex. ใบเกิดของแกเนี่ย น่าจะเป็นจดหมายขอโทษจาก Durex แรงไม่หยุดอีกแล้วแหละสำหรับใครที่ไม่รู้ Durex คือบริษัทผลิตถุงยางอนามัยนะนะ ก็ไปคิดต่อกันเอาเองนะเนื้อ Some people just need to high five in your face with a chair. บางคนเนี่ยก็อยากจะไฮไฟที่หน้าของคุณด้วยเก้าอี้ แต่สำหรับคนไทยก็มีหลายคนอยู่นะที่อยากจะไฮไฟหน้าของตุ๊กตาแอดด้วยเก้าอี้ มีใครให้แรงกว่านี้ไหม นี่ไม่มีคำหยาบเลยนะ มีใครที่สะทบสะเทือนบ้าง อย่าเลย แอดด่าตุ๊กตาแอดทั้งหมดแหละชอบใจอย่างไรอย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อรอรับคลิปใหม่ด้วยนะ อยากให้แอดมี episode ที่สาม อย่าลืมดันกันมาด้วยล่ะ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
มึงด่ากูเหรอ
มึงด่าตุ๊กตาหนูเจ๊
อ๋อไม่เป็นไร
หูอย่าหาเรื่องสิไอ้สัตว์
อ๋อมึงด่าตุ๊กตา
ด่ามึงแหละ
อ้าว